อ่ะอืม มีครับได้ไหมครับได้ไหมมีสองมีสอง มันจะยุ่งอะไรกับกระเป๋าแม่เนี่ยว้า มาเอออยู่เนี่ยอยู่กันนี้ อืม โอเค อุ้ยพี่ ลง น้องน้องน้องอะไรครับน้องน้องอะไร จะเล่นกันเล่นก่อนช้าได้ไหม อืม เราเล่นอะไรอ่ะอืมเล่นอะไร เล่นอะไรลูก เล่นอะไรลูกอืม อืม อืม เล่นนี่กันดีกว่าเนาะ อืม มาเนี่ย แล้วไม่ก็เอาสีออก แล้วไม่ก็เอาสีออก อ่ะจนนุชไปเล่นมวยปล้ำกันนะ น้องช้ามาเล่นมวยปล้ำไหม อืม น้องน้องปีหนึ่งกับน้องดำอยู่ไหน น้องมีดำน้องดำแล้ว อืมอืมเล่นนี่ดีกว่าครับเล่นนี่ดีกว่าเนาะ อืม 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 น้องปีสองไปนู่นแหละ ทำอะไรอืมปีสองทำอะไรลูก ไหนมีนกไหม มีนกไหมมีนกไหมอืม อ่ะน่ะ อืมได้ยินเสียงนกไหมคะ เสียงนกกางแขนเนี่ย อืม เสียงนกนกตอนเช้าเป็นไงอะไร โอเคไหม ได้ไหม กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมาอยู่กับพี่โน่นเนี่ยกระโดดเร็ว มันเป็นนู่นแหละ นกอยู่ไหน นกอยู่ไหนครับนกอยู่ไหน อ่ะ กระโดดไปกระโดดมา หืม กระโดดไปก็กระโดดมา ไหนนกไหนมองอย่าเลยอ่ะ ตัวนี้ทำไง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยจะหลอกแล้ว อืมจอดดีๆลูก เฮ้ย อืมชอบโชว์เดี่ยว น้องอยู่ไหน หืม น้องน้องอยู่ไหน มองหาใหญ่เลย มองหาใหญ่เลย อืมได้ยินเสียงน้องร้องแล้วมองหาใหญ่เลยน้องอยู่ไหนลูก หืม น้องเขาคงไม่ลงมาให้หนูจับเนี่ยมั้ง หืม อืม เดี๋ยวหล่น อืม น้องน้องอยู่ไหนคะ หนูหน่อย